คุยกับบ่
<sighs> ไปกินน้ำมะยานมะยาดาหัว
รุ่นนี้แม่เฒ่าก็สิหายกันแหละ
<laughs>
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่คุณสุคนนะครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับครัวสาวปวงกับบ่าวยั
วันนี้ก็มาพ้อกับ ครัวสาวปวงกับบ่าวยั
ด
ด มาพี่น้องวันนี้ตำกุ้งพี่น้อง
กุ้ง
<laughs> โอ้ยห่างหายไปโดนห่างหายไปโดน
แม่น
<laughs> ห่างหายไปโดนพี่น้องเลยโอ้ยช่วงนี้งานรัดตัว
บ่ค่อย บ่ค่อยมีงานคู่โดนเติบแล้วก็สิควกคากควกคากแหน่เด้อพี่น้อง
งาน เติมเติม มามาพี่น้องมา เอาไรใหญ่ห่างแสบๆก็บ่าวยัดสาวปวงได้อวันนี้เด้อ
มาจ้ะ
มันในก้อยกุ้งพี่น้องไงตำกุ้ง เพิงเติบ
เซาเต้นนะ
<laughs> ยัดพี่น้องยัด
บ่ยัดหิวข้าวเสื้อสิตั้งกล้องแล้วพี่น้อง มีปลาส้มมาพร้อม มีผักกะเดานำมื้อนี้ อืม คักบ่บ่ยัด เผ็ดจวดดีคักเดะ ป๊าด
ผมดีครับผักกระเดา
<laughs> เขาเอิ้นผักกะเดาน้ำแรกเอ้ยผักกะเดาอิหยังก็
ไม่รู้อะ
ออกใหม่
<laughs> มาเด้อพ่อแม่น้องเด้อ แซ่บๆแล้วชอบนะแซ่บๆน้ำบ่อยากก็แซ่บปวง โอ้ย
ลิ้นพันแล้วล่ะบรรยากาศ
แต่การเลี้ยบ่ได้กินเทิงพี่น้องนะแซ่บก็
ผักกะเดากินกับหยังก็แซ่บ กินกับเหล้าก็แซ่บ อืมมาแล้ว
เอาติดมือพี่น้องเลยเล่นกี่ดิน <laughs> ผสมมาเนี่ย
มา
ขอลองดู
ซื้อเขามาพี่น้อง
มีแต่แป้ง
อันนี้ ซื้อเขามาก็สิประมาณนี้
ได้อยู่ได้อยู่ ผสมเน้น
คิดฮอดบ้านเด้เนาะกินผักกะเดาเนี่ย
ครับ หอม
ยุบ
ครับมันโทษ
ผมอำลำดีคือหยัง
ลืมเอาบวงขึ้นมาชอบบวงสด
<laughs> ยุบก็สิเบิดแล้วล่ะ เติมน้ำแล้ว
คอแห้ง ขอคำยังไงได้สะปวง
จัดไป ขอคำใหญ่ๆเด้อบายัด
ผักชีลาว เผ็ดเดิน ผักชีลาวหอมเตวดังตึงเลย
ตำใส่ผักแพรวนำคัก อันนี้เขาเอิ้นตำกุ้งทางผู้ไทย
อืม
บ่ใส่ข้าวคั่ว บ่ใส่งาหรือบ่ใส่อิหยังสักอย่างอ่ะ
อืม
ตำหน่อไม้ทางผู้ไทยคือกันบ่ใส่งาบ่ใส่ข้าวคั่วแต่สิใส่ไอ้ขิงใส่ขิงแทน อันนี้ใส่ผักแพรว แซ่บผักกะเดา
จวดดีเลยเนาะ
ฝีมือไผ
มีหัวยัน
บ่าวยัด กับปลาส้มชุบแป้งทอดโพดก็เลยบ่เห็นฮอดปลา
อืม อืม
แซ่บ ปั่นข้าวแป๊ะๆกันเด้อพี่น้อง
คุยกับบ่
<laughs>
อืม
ไปกินน้ำมะยานมะยาดาหัว อืม
เนียงเนียงเนียงให้เลย <coughs> รุ่นนี้แม่เฒ่าก็สิหายกันแหละ
ไปอยู่น้ำแม่เฒ่ากับบ่ได้คือกันละเตี้ยว
อืม
กินกับสะระแหน่ก็เข้ากันดีครับ อยู่ ปาดติโท ปวงคำโปมบ่ได้ยินโดนละได้หัน
ปวดแล้ว
อืม
กินน้ำพรมพี่น้องเลย ลึก
ครับ
เราจะให้ซับปวกอบในหมกกอกอยู่
บ่ยันแล้วอม
เผ็ดจวดดีครับ ปิ้งแห้งเอาไหมครับพวง
แห้งต้องกินกับอันนี้ จับ เอามายังหลายแท้
อ๋อเดี๋ยวผมอิ่มเนาะ
มันขุน มันอะไรจมว่าเมียอ้วน อันน่ะสักวันสักวันก็อ้วนแท้ใช่อ่ะ จวดจาดครั้งเดียวพี่น้องจนขี้มูกแตก
ถือว่าเฮิงเติบเนาะแบบมาถ่ายคลิปเนาะ
บ่ได้ทายกู โดนพัก
ใกล้สิปีใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยมาอย่างงานหลาย บ่ค่อยมีเวลาครับพี่น้อง
แล้วปวงก็เร่งขายของหาเงิน ช่วงนี้ปลาหมึกคนกินดีเด้
บ่
แต่ถามลูกค้าส่วนหลาย ไปเที่ยวไสปีใหม่ค่ะโอ้ยบ่ได้เมื่อดอกบ่มีเงินว่าซั่น
อืม
ว้ายมาคือแม่ค้าซั่นล่ะ ก็เลยบอกลูกค้าว่าคือซั่นเฮาฉลองกันอยู่นี่ล่ะเนาะว่า หาเงินยากพี่น้องเสมอ
อยู่มาสักพวง เป็ดเด้
เอาคำยังไงเลยบายัด ตุ๋ยเลย เอาปวงกับเพชรแห้ง
เป็ดเอาเรื่องไม่เอาครับ
มักพริกขัวเองตำเอง ก็เลยจวดจาดแน่จักบาท
เริ่มสูบขี้หมกจุจอดเลยนะ
สิกินปลาสมนี่ว่าแม่นยังนะ เผ็ด อันนี้
เจ็บเจ็บเพียงว่า
ผม ตอนมันนะคุยไปหลายๆ แต่ยำถึงตอนประกอบกับคักได้บ่ยัด
อืม
จัดไป ครับ
เจ้าเหนียวโซ่ไปหน่องเถอะ
ไปกินข้าวน้ำขันถึงแบบ
อืม อืม เอาบกกอก
อุ้ยกูได้ฉันตกหล่น
โอ้ยตายแล้ว
ก็เปลือกมันแซ่บได้ไหมเนี่ย
เอาบ่
บ่ ดึกมันเบิด
เปิดคำเนาะ
อืม อืม เชื่อกินเนื้อให้ อืม
อืม
สองคำนั่นนะเอาเลย
อิ่มเหมือนกันแล้วบ่อยากกันนะ เผ็ด หมูย่อยละพี่น้องเลย เอาไปน้องมา อืม บอกว่าเน้นผักเด้อเผ็ดแห้ง
นะ
เน้นกุ้ง อืม
ปลาสมกะคัก มันดีคัก
ผสมว่าจะได้ถอดใส่น้ำมันเนาะพี่น้อง
พุ่งมันนะขี้โผมันนะ
อ๋อ
มันดิ เอาบ่ ยุ่มเบิด
คำสุดท้ายเลยเนี่ย
เพื่อพี่เพื่อน้อง
โอ้ยเหี้ยไปละลูกบ่ขึ้นพี่น้องครับ กวาดตับ โอ้ย
จังเอามือยุบเอาหนุนหลังกันได้ว้าย ไปแล้วพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สาวป่วงกับบ่าวยัดสิลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อ มื้อหน้ามาพ้อกับเมนูหยัง สิมาคู่หรือสิมาเดียวฝากพี่น้องกดติดตามไว้แน่ เป็นกำลังใจครัวสาวป่วงกับบ่าวยัด สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ